สวัสดีครับพี่น้องเพื่อนเพื่อนร่วมโลกทั้งเบิดเด้อครับเด้อ เออสวัสดีพี่น้องเบิดสุขุสุขคนครับมาแล้วครับมาแล้วพ่อใหญ่สายครับมื้อนี้พ่อใหญ่สายสิพาพี่น้องมา กินหมาน้อยนะครับเด้อหมาน้อยคนท้องถิ่นนี่เอิ้นหมาน้อยหรือว่าหมอน้อยนะครับพี่น้องนี่ครับพี่น้อง พ่อใหญ่สายเก็บมาแล้วครับเก็บมาแล้วเก็บมาแล้วไปเอามาจากป่าครับพี่น้องเครือหมอน้อยครับหมอน้อยเด้อพี่น้องเด้อพ่อใหญ่สายสิมาอัน เฮ็ดให้เบิ่งวิธีกินหมอน้อยกินจังไดครับมันเป็นดีจังไดกินเพราะหยังครับอันนี้มันเป็น พ่อใหญ่สายที่อธิบายหน่อยนึงเนาะครับเนาะ การเก็บหมอน้อยครับพี่ พี่น้องพ่อใหญ่สายนี่อันนี้เป็นหมอน้อยปลาเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้บ่ได้ปลูกครับอยู่ในป่าเอ่อเพราะอยู่ในข้างไร่ข้างสวนพ่อใหญ่สายนั่นแหละครับไปเก็บเอาไปเก็บเอาการไปเอานี่เฮา เอามาเบิดเครือเลยพี่น้องเบิดเครือแบบนี้ครับเบิดเครือเครือนะครับเพราะมันจะโป่งอยู่ครับมันโป่งเองครับเดี๋ยวจังหน่อยมันก็โป่ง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 ใบครับโป่งใบคันเฮาไปเด็ดเอาแตะใบจังซี่ครับนี่ มันเวลาเขายองมันติดมือพี่น้องติดมือยองบ่อยากออกครับพี่น้องเขาเอาถึงเครือเลยครับพี่น้องเอาถึงเครือเลยเอาถึงเครือแบบนี้มายองใส่กันมันเป็นคล้ายๆว่ามันจะขยี้ใส่กันทั้งเครือครับพี่น้องเครือนี่ มันจะแหลกไว้พี่น้องแหลกไว้ครับ ขั้นตอนเก็บมาแล้วเขาก็มาทำความสะอาดพี่น้องล้างให้ดีครับพี่น้องล้างให้หลอดนะพี่น้องเด้อ ล้างให้หลอดครับล้างหลายน้ำแล้วครับพี่น้องพอยังสายล้างหลายน้ำแล้วครับล้างหลายน้ำแล้วล่ะเดี๋ยว ล้างหลายน้ำแล้ววันนี้เกิดไปล้างอีกน้ำนึงครับน้ำสุดท้ายครับพี่น้อง จะไปล้างอีกน้ำนึงครับพี่น้องเด้อพอยังสายไปล้างอีกน้ำน้ำนึงครับเนี่ย ลักษณะครับ นี่ครับพี่น้องนี่พอยังสายแบบที่ ล้างครับล้างล้างล้างครับล้าง ล้างครับพี่น้อง ล้างให้น้ำสุดท้ายครับพี่น้องน้ำสุดท้ายให้ให้ใสเลยพี่น้องเด้อให้ใสครับให้ใสแล้วก็สั้นให้สะเด็ดที่ครับสะเด็ดที่ครับเนี่ย ครับสะเด็ดนี่ครับพี่น้อง นะสะเด็ดเลย สะเด็ดพี่น้อง สะเด็ดแล้วครับทำนี่ครับนี่บัดนี้แล้วก็มือเฮาเนี่ยให้สะอาดพี่น้องล้างให้หลอดนี่พี่น้องมือเด้อให้สะอาดให้ขาวให้ใสหมดแล้วครับพี่น้อง ให้ใสครับอันนี้ขั้นตอนครับพี่น้องขั้นตอนครับ อันนี้เขาจะมายองครับพี่น้องมายองมาขยี้นะครับมาขยี้ขยี้พี่น้อง เอาเฮ็ดจังไดกินนี่ครับ พ่อใหญ่สายเตรียมน้ำนะครับเตรียมน้ำไว้นะครับเขาเอาพอประมาณครับพี่น้อง พอประมาณครับน้ำน้ำกินครับน้ำกินน้ำดื่มพวกนี้แหละครับเขาเอาพอประมาณครับเอาบ่เอาหลายครับจักน้อยครับประมาณ เอาดื่มจักน้อยครับ นี่ครับพี่น้อง พอครับพี่น้องนี่ครับมือสะอาดแล้วครับพี่น้องสะอาดแล้วครับขยี้แล้วครับขยี้แบบนี้ครับ ขยี้ถึงเครือมันเลยครับพี่น้องเดี๋ยวมันเกิดเองครับพี่น้อง หมอน้อยครับหมอน้อยครับพี่น้องยองครับเขาเอาน้ำพอประมาณครับเขาก็บ่หลายครับเดี๋ยวยองครับยองครับยอง แป๊บเดียวครับพี่น้องบ่โดนครับ ขยี้ครับ ขยี้ยองนี่ครับใส่มือครับ นะขยี้ครับพี่น้องขยี้แบบนี้ครับขยี้ขยี้มัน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 มีเครือเนี่ยครับพี่น้องมันจะออก น้ำกันเลยครับเครือมันจะหล่อนน้ำกันครับจะออกน้ำ ออกน้ำอัน เป็นน้ำเมือกแล้วครับหมอน้อยมันเป็นยองต้องยองครับพี่น้องขยี้ครับขยี้ภาษาบ้านเฮาก็ว่ายองครับ เออภาษา เอ่อภาคกลางเขาจะว่าขยี้ขยำแล้วครับประมาณนั้นแหละครับ ยองครับพี่น้องยองยองครับยองยองครับนี่ยอง แล้วบัดนี้สิเอาหยังใส่แน่กินจังไดเดี๋ยวพ่อใหญ่สายสิเฮ็ดให้เบิ่งพี่น้อง กินให้เบิ่งเด้อ อ่าบ่โดนครับบ่โดน ขั้นตอนง่ายๆครับพี่น้องนี่ครับเห็นบ่นี่มันจะหล่อนครับมันจะหล่อนเนี่ยครับคันเฮาเอาตั้งแต่ใบครับพี่น้องนี่เอาแต่ใบแบบนี้นี่ขยี้กับบ่แหลกครับพี่น้องติดมือนี่นะครับติดมือครับ ขยี้ครับทั้งทั้งเครือเลยครับ เดี๋ยวมันก็โป่งครับพี่น้องโป่งเองครับโป่งเองพ่อใหญ่สายก็กินทุกปีครับแต่แต่ว่าพ่อใหญ่สายกินกินแต่หน้าแล้งหน้าหนาวแล้วพี่น้องเด้อหน้าแล้งเนี่ยครับหน้าฝนพ่อใหญ่สายบ่กินครับเพราะว่ามันมันบ่แซ่บครับพี่น้องมัน มันคล้ายๆว่ามันบ่เข้มข้นนะพี่น้อง มันบ่เข้มข้น นี่ครับพี่น้องยองครับนี่มันจะเริ่ม เป็นคือวุ้นเนี่ยครับพี่น้องคือวุ้นคือเนี่ยครับ นะครับเนี่ยครับพี่น้องได้เห็นบ่เห็นเด้เห็นเด้ครับพี่น้องนี่ครับมันจะเริ่มเริ่มเป็นจับตัวแล้วครับนี่บัดนั้นเขา จะเอาไปกินจังไดเดี๋ยวพ่อใหญ่สายก็ที่เออเฮ็ดเป็นขั้นตอนครับบ่โดนครับบ่เด็ดก็แล้วครับพี่น้อง ยองครับยองครับนี่ นะครับนี่พอแล้วใกล้สิพอแล้วครับพี่น้องนี่ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับนี่อันนี้แหละครับผ้าขยี้ผ้าขยี้ตัวใบมันจังบ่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 เหนียวครับพี่น้องบ่ บ่ลื่นนะครับคันบ่มีอันนี้นี่มัน ยองบ่ได้เลยครับพี่น้องบ่ยองบ่ได้เลย แต่พ่อใหญ่สายเคยไปสมัย บวชเป็นเณรน้อยไปอยู่นำหลวงปู่ฝันครับอยู่วัดถ้ำขามพี่น้องนี่ พ่อขาวนั่นเราคนบุรีรัมย์พ่อขาวเฒ่าเรา อีสานใต้บ้านอยู่บุรีรัมย์ครับพี่น้องเพิ่นเราเอาใบนะครับพี่น้องเอาแตะใบเนี่ยใบมันเนี่ยมาฝักพี่น้องฝักสูตรของเขาเจ้าฝักฝักครับพี่น้อง ฝักฝักฝักแล้วเอาเบิดเลยครับกินเบิดเลยฝักเบิดเลยนะครับพี่น้องบ่ได้ยองแบบนี้บ่ได้ขยี้แบบนี้ครับ นะครับพี่น้องนี่ครับนี่พอแล้วครับพี่น้องนี่พ่อใหญ่สายก็ถือว่าขั้นตอนขั้นตอนเดี๋ยวพ่อใหญ่สายจะเอาแนวมากรองนะพี่น้องเด้อเดี๋ยวขั้นตอนครับเอาแนวมากรองมานี่พี่น้อง พ่อใหญ่สายล้างล้างไว้แล้วครับครับ เขาบ่ต้องเอาแนว อันกรองบักพร้าวครับมันนั้นมันบ่ลงครับมันลงมันลงยากครับพี่น้องเขาเอาห่างๆดูครับบ่เป็นหยังครับนี่นี่ เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวครับห่างๆครับพี่น้องเดี๋ยว นี่ครับห่างๆกล่องครับ อันนี้เอากล่องเลยครับกล่องลงเลยครับกล่องลงเลยครับนี่ ครับพี่น้องนี่ครับ นี่ครับกล่องครับนี่ เขาก็คอยขยี้ลงครับขยี้ลงนี่ กล่องอันนี้เป็นตะกร้าน้อยครับตะกร้าน้อยตะกร้าใส่ขนมจีนใส่ข้าวปุ้นนะครับนี่ครับเอาอันนี้แหละครับ ขยี้ลงครับขยี้ลง ครับขยี้ลงครับ มันบ่หล่อนแดนิดหน่อยใบมันลงไปนิดหน่อยกะยามันพี่น้องกินได้ครับบ่บ่เบื่อครับพี่น้องกินเลยครับ กลืนลงท้องเลยครับนี่ลงไปเป็นลงหมองเดียวเบิดครับ ออกหมองเดียวเบิดครับพี่น้อง เดี๋ยวครับเดี๋ยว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 พอจะใส่สีแล้วแล้วครับนี่ยองกับสีแล้วแล้วครับขั้นตอน นี่แหละครับมันยองยองง่ายเลยพี่น้องเด้อจำไว้เด้อครับพี่น้องสูตรของพ่อใหญ่สายครับนี่ สูตรตะพ่อตะแม่เพิ่นสั่งไว้บ่บอกพาเฮ็ดครับ ครับนี่เด้นี่เด้นี่เด้ครับพ่อใหญ่สาย ตรงนี้ครับมันเป็นอ่ะเอาอันนี้คือว่าขั้นตอนนี้ก็พอแล้วครับ พอครับพี่น้องวันนี้พ่อใหญ่สายจะล้างมืออันนี้ไว้เดี๋ยวก่อน แล้วครับอันนี้ถือว่าแล้วครับนี่แล้วเดี๋ยวพ่อใหญ่สายเอาอย่างใส่เดี๋ยวชี้บอกครับ พ่อใหญ่สายล้างมือกันครับพี่น้อง ครับพี่น้อง เด้อพี่น้องเด้อหลังจากพ่อใหญ่สายยองเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องนี่มันเป็นเป็น ขนเอเล่ ยังเป็นเรียบร้อยแล้วครับกล่องมันเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องวันนี้พ่อใหญ่สายก็เตรียมที่เอาปนปลา ปนครับปนปลาย้อนนะพี่น้องเด้อพ่อใหญ่สายจะเอามา ใส่เทลงนี่เอออันนี้ปนปลาย้อนอันนี้เตรียมไว้ถ่ายจ้ำกินครับพี่น้องอันนี้ปนเขาแบ่งไว้ถ้าใส่ใส่กับตัวหมอน้อยนี่ครับพี่น้อง พอเขาจะสดกินพี่น้องสดกินคือยังลาบเท้าเนี่ยพี่น้องแต่ว่าสูตรของพ่อใหญ่สายนี่คันลาบเท้าเพิ่นจะหาหัวหอยหาบักทั่วหา บักแข้งขมหาบักเขือหาอย่างมาใส่หลายๆอย่างครับแต่ว่าลาบเท้านี่เออลาบ ลาบหมอน้อยนี่บ่ได้ใส่ครับพี่น้อง มันหยาครับสำหรับพ่อใหญ่สายคือสูตรของพ่อใหญ่สาย แต่พอแต่แม่เพิ่นสั่งไว้แบบนั้นมันมันหยาครับมันพี่น้องมันจะบ่คือลาบเท้าครับพี่น้องอันนี้พ่อใหญ่สายจะเอาอันนี้ใส่ด้วยพี่น้องเด้อนี่ปนครับปนครับ ปนครับใส่ด้วยครับเนี่ยครับ ครับบ่โดนนะครับมันจะเป็นโตพี่น้องคันบ่กินบ่ทันนี่เป็นโตนะครับ ครับเดี๋ยวปนนี่ครับปนปลาครับปนปลานี่ใช่ครับปนปลาย้อนครับพี่น้อง วานนี่พ่อใหญ่สายซื้อมาตั้งแต่พูนทางบ้านหนองครับพี่น้อง ไปกราบหลวงตาชื่นแล้วก็ซื้อมานี่พี่น้องนี่เบิ่งได้พี่น้องได้อผมเด้อนี่นี่กวนจังน้อยครับพี่น้องนี่นี่นี่ครับ สดเลยพี่น้องกวนคนพอดีประมาณแล้วครับนี่ น้ำปนครับพี่น้องเพราะว่าหอมเฮาใส่ก็ปนแล้วครับพี่น้องนี่ใส่ละ สดเลยครับพี่น้องสดได้เลยครับนี่สดได้เลยครับกินได้เลยครับกวนเข้ากันน้อยนึงนะครับคันโดดมัน โดดนี่มันจะ พี่น้องแบ่งไว้เด้อผมเพื่อจะใช้ที่แบ่งให้เบิ้งนี่แบ่งให้เบิ้งนี่แบ่งให้เบิ้งจังหน่อยตัวนี้จีจับก้อนครับพี่น้องจับก้อนนี่ครับจับก้อนเลย บ่โดนครับตัวนี้ตัวนี้นี่ซี ครับตัวนี้ จีจงไว้หน่อยนึงครับเพราะว่ามันกินก้อนคือยังวุ่นเขากวนวุ่นพี่น้องอันนี้สดได้เลยพี่น้องสดได้เลยครับนี่นี่สดนะครับนี่ครับ นี่นะครับพี่น้อง นี่ปนครับพี่น้องนี่ปน ปน เขามากินข้าวกับจ้ำปนนี่พี่น้องป้ามปนครับจ้ำปน จ้ำปนนี่ครับพี่น้องนี่เด็กนี่ สดเหมือนอะไรใช่พี่น้อง หมอน้อยมันเป็นยาพี่น้องเด้อเป็นยา ยาเย็นพี่น้อง ยาระบายพี่น้องยาระบาย ยาเย็นกินแล้วเย็นครับพี่น้องกินแล้วเย็นคันเปิดพัดลมนะเอาบ่แม่นนะพี่น้องเด้อคัน กินแล้วมันเย็นภายในครับเพิ่นว่ายาเย็นครับพี่น้อง แล้วก็ระบายดีพี่น้องนี่นี่ครับ ส่วนไทยครับพี่น้อง มันเป็นยาระบายครับผมแล้วก็ยาเย็นครับ ทำให้ นี่มื้อเช้านี้พญาสายกับเนี่ย มีบักบักอื้อครับนี่บักอื้อพ่อมากินครับ จำปนครับพี่น้อง แซ่บพี่น้อง เข้ากันพี่น้อง ปน จังน้อยเป็นก้อนพี่น้องจังน้อยจังน้อยเป็นตัวพี่น้องเนี่ยจังน้อยเป็นตัวจังน้อยครับเพื่อพยาสายเอาไว้แบ่งไว้เนี่ย มันจะเป็นแผ่นครับพี่น้องเป็นแผ่นเลยเป็นแผ่นบัดบัดนั้นเขาตักเนี่ยมันจะเป็นก้อนขึ้นมาเลยครับเป็นก้อนเลยมันแท้ยิ่งเมื่อคืนหนาหนาวครับพี่น้องคันเอาไว้ข้างคืนนี่เป็นแผ่นคือยัง เห็ดขนมมันวุ้นเนี่ยครับพี่น้องคือวุ้นเนี่ยคือวุ้น ครับพี่น้อง อันนี้ก็แก้วเรียนพี่น้องแก้วเรียนคือเก่ามือเช้าของมือเช้านี่ครับพี่น้องเนี่ยของพ่อใหญ่สาย คุยครับพี่น้องคุยแก้วเลย ผักครับพี่น้อง ข้าวเหนียวพี่น้องเด้อข้าวเหนียว อืมพี่น้องเนี่ย ใช้ซ้อนใหญ่หรือซ้อนอ่ะ คุณท้องถิ่นนี่บางคนก็ว่าหมาน้อยแล้วพี่น้องเด้อบางคนก็ว่าหมอน้อย เป็นยาเด้อพี่น้องเด้อหามากินรสนาแรกนี่นาแรกมันกินดีครับพี่น้องมันจะเป็นมันจะเข้มข้นดีพี่น้องมันจะเข้มข้นคันเฮามันยองแล้วก็มาเฮ็ดเขาเจ้าก็ว่าเฮ็ดวุ้นเฮ็ดหวานก็ได้นะครับพี่น้องแต่บ่ใส่ป่นปลาบ่ใส่บ่บ่เป็นอาหารคาวเฮ็ดอาหารหวานก็ได้พี่น้องเด้อ มา คั่นมันยองแล้วก็แต่งเป็นอัน เป็นมันเป็นก้อนคือวุ้นครับตัดเฮ็ดหวานกินได้เลยพี่น้อง อืมแซ่บพี่น้องเอ้ย แซ่บเลยอืม จำปนพี่น้องปนเป็นน้อน ปลาน้ำของพี่น้องแซ่บเมื่อวานซื้อมาจากสังคมพี่น้องปลาปลาปลาน้ำของ ซื้อมาจาก ร้านขายปลาน้ำของพี่น้องอยู่บ้านอยู่สังคมอำเภอสังคมเลยพี่น้องเด้ออยู่บ้านเจี้ยง หมองนั่นแหละครับบ้านเจี้ยงแหละครับ แซ่บ พี่น้องแซ่บหลาย กินฮอตนี่ครับพี่น้องนี่ หอมแดงกินใส่กับปนครับพี่น้องกินกับแค่แค่ผัก ตำปนใส่พี่น้องตำปนใส่แล้วก็สดหมอน้อยใส่ อืมน้อง นี่เป็นตัวพี่น้องนี่เป็นตัวเป็นเป็นก้อนก้อนพี่น้องเนี่ยมันจะเริ่มเริ่มจับก้อนแล้วครับกินบ่ทันเนี่ย คันกินซ่าคันเป็นเป็นก้อนแล้วมันสีบ่แซ่บปานใดพี่น้องมันจะเป็นก้อน คนละแบบครับพี่น้องแซ่บคือกันแต่ว่าคนละแบบ กินแบบนี้ แซ่บกว่าพี่น้อง ฮะถ้ามันถือคันคันคันบ่ถือปนปลาพี่น้องคันบ่ถือของคาวคันบ่ถือปนปลาเนี่ยจะบ่เป็นก้อนพี่น้องเอาไว้เป็นชั่วโมงสองชั่วโมงก็ยังเป็นน้ำคือเก่าพี่น้องคันเอาปนใส่พี่น้องจักเป็นหยัง เป็นก้อนทันทีพี่น้องกินไว้กินทันกระทันครับพี่น้อง อืม เดี๋ยวไปใส่คุยปนอยู่นี่พี่น้องเดี๋ยวคุยปนได้นะ อืม บักอื้อครับพี่น้องบักอื้อ มาพี่น้องมาแซ่บๆ อืม ไปใส่แบบกินเบิร์ดได้ผู้เดียวก็ได้พี่น้อง อืมแซ่บพี่น้องเอ้ย เช็ดกับมือกินกับมือพี่น้อง แซ่บ มาดับแรกครับพี่ล้างให้ร่อนดีๆมือพี่น้องเอามาก็ต้องล้างต้องยองให้ละเอียดนั่นแหละเพราะว่ามือเฮาเนาะเฮ็ดเองกินเองเนาะพี่น้องเนาะบ่เป็นหยังดอก เขาเจ้าก็ยองเบิ่นล่ะวะแต่ก่อนแต่โบราณก็ได้ครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้อาจจะทุกมื้อนี้อาจจะเพิ่นจะปั้นออกก็ได้ครับ <coughs> โอ้ยแซ่บพี่น้องเอ้ยเดี๋ยว นี่พี่น้องแซ่บหลาย โอ้ เดี๋ยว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  เดี๋ยวก้อนก้อนมันจับจับตัวตัวพี่น้องจับตัว แต่พี่น้องเด้อไปจะสายกับพี่ยังดอก บ่ผู้พี่น้องผู้บ่เคยเห็นหมอน้อยหมาน้อยพ่อใหญ่สายกินหมาน้อยให้เบิ่งครับพี่น้องหมาน้อยครับพี่น้องเด้อบ่ดีก็บ่ได้กินดอกพี่น้องนี่อยู่กรุงเทพบ่มีเด้อครับเนี่ย เออเอาฝาก พี่ฝากน้องนะครับเด้อมื้อนี้ก็บ่มีหยังดอกพ่อใหญ่สายก็ได้กินข้าวเออกินข้าวเที่ยงครับบ่แม่นข้าวเที่ยงหรอกข้าวบ่ายครับข้าวบ่ายเพราะว่ามันบ่ายสามแล้วครับพี่น้องพ่อใหญ่สายกินข้าวเที่ยงเป็นบ่ายครับนี่เผลอๆแล้วแลงพี่น้องเผลอๆบ่กินข้าวแลงเลยเนี่ย โอ้แซ่บหลายพี่น้องมามากินน้ำกันมาพี่น้องมา หมอน้อยครับอย่าลืมนะครับพี่น้อง อย่าลืมไปหามาให้กินพี่น้อง ให้กินบำรุง เอ่อระบายครับแล้วก็เป็นยาเย็นพี่น้องกินแล้วมันจะ อากาศมันจะเย็นครับเพราะคันอากาศหนาวแห้งหนาวครับพี่น้องพี่น้องเด้ออย่าลืมครับ ให้กำลังใจพ่อใหญ่สายเด้ออย่าลืม กดติดตามให้พ่อใหญ่สายเด้อคันเห็นคลิปนี้แล้วก็ได้โอกาสหน้าก็พ่อใหญ่สายก็สิหาแนว แปลกๆมาให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อนึงแล้วครับเด้อครับไปเรื่อยๆเนาะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆพี่น้องที่กดติดตามผู้ใหญ่สายและก็ได้แล้วก็ รอเบิ่งอันคลิปต่อๆไปเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละครับสวัสดีครับ